สวัสดีครับยังคงพบกันอีกเช่นเคยกับผมคมสื่อชายขอบชายแดนใต้ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน 2566 มาเริ่มกันที่ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาณโรงเรียนบ้านวังกว้างอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี วานนี้ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารองคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการ กองทุนการศึกษาณโรงเรียนบ้านวังกว้างอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี โดยมีเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยนายณัฐกิจสิทธโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ผู้ช่วยเลขาสบต.นายอำเภอแม่ลานหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารองคมนตรีได้กล่าวให้กำลังใจแก่ผู้บริหารรวมถึงบุคลากรของโรงเรียน พร้อมทั้งได้เน้นย้ำ ให้มีการพัฒนาระบบการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนเข้มข้นมากกว่าเดิม โดยเฉพาะในเรื่องของภาษาไทย ที่จะต้องให้นักเรียนทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อให้นักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถเทียบเท่ากับ นักเรียนในภูมิภาคอื่นๆ อีกทั้งยัง ได้แนะให้เพิ่มประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนพร้อมปรับกระบวนการให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ต่อไป ทั้งนี้โรงเรียนบ้านวังกว้างตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยเปิดทำการเรียนการสอนระดับระบบทั้งสายสามัญเปิดสอนตั้งแต่ระดับ ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และสายศาสนา เปิดสอนแต่ระดับชั้น อิบตีดาอียะถึง มูตาวซีเจาะเตาะ เป็นโครงการโรงเรียนอิสลามศึกษาแบบเข้ม โดยมีจำนวนครูบุคลากรทั้งหมด
และพัฒนาความรู้
45 คน
ความคิด
มีจำนวนนักเรียน
ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลสังคม
553 คน ข้อมูลณวันที่ 4 มิถุนายน 2566 จำนวน 22 ห้อง โรงเรียนบ้านวังกว้าง ได้รับการคัดเลือกไปโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 สอบต.หารือสถาบันการศึกษาเร่งช่วยเหลือนักศึกษาไทยที่กลับจากซูดาน สาขาแพทยศาสตร์ 31 คน ด้านนักศึกษาไทยเชื่อมั่นในศักยภาพของรัฐบาลไทย วานนี้นายชนทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานการประชุมหารือร่วมกับศูนย์ราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการศึกษาแพทยศาสตร์ โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีกรมการแพทยสภา นายพุทธพร อิ้วตกซ่าน เอกอัครราชทูตณกรุงไคโร ผู้แทนสถาบันการศึกษาสาขาแพทยศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนตัวแทนนักศึกษาไทยจากซูดานคณะแพทยศาสตร์เข้าร่วมณห้องประชุมเจริญจิตณสงขลา สบต.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ทั้งนี้ในที่ประชุมได้มีการหารือถึงปัญหาอุปสรรคของนักเรียนไทยที่กลับจากซูดานในสาขาแพทยศาสตร์หลังเผชิญเหตุสงครามกลางเมืองในห้วงที่ผ่านมา ได้แก่ 1 การขาดใบรายงานผลการศึกษา 2 ค่าใช้จ่ายในการขอย้ายสถาบันการศึกษาสาขาแพทยศาสตร์ต่างประเทศที่แพทยสภารับรอง กรณีย้ายไปสถาบันในประเทศเดียวกันที่มีค่าธรรมเนียมจำนวน 2,500 บาท และย้ายไป สถาบันในประเทศอื่นๆจำนวน 20,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นักศึกษาได้ชำระค่าธรรมเนียมสำหรับการยื่นเรื่องให้รับรองปริญญาของสถาบันผลิตแพทย์ต่างประเทศ ไปแล้วจำนวน 15,000 บาท 3. หลักสูตรแพทยศาสตร์แต่ละมหาวิทยาลัยแตกต่างกัน 4. ขาดใบรับรองการเรียนจบในระดับชั้น โปรคลาส 5. ขาดใบรับรองจบระดับ ซึ่งมีความสำคัญในการกลับมาสอบเพื่อรับการประเมินและรับรองความรู้ความสามารถในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมจากแพทยสภาและการรับรองหลักสูตรระหว่างแพทยสภาไทยกับมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ในซูดานนายพุทธพร อิ้วตงซ่าน เอกอัครราชทูตณกรุงไคโรกล่าวถึงความคืบหน้าในการหารือร่วมกับอธิบดีของมหาวิทยาลัยในซูดานถึงแนวทางการช่วยเหลือระบบฐานข้อมูลของนักศึกษา ยังสามารถเข้าถึงได้ เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยได้มีการแบ่งข้อมูลไว้ ที่ฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยซึ่งข้อกังวลในเรื่องของเอกสารต่างๆ ทาง มหาวิทยาลัยจะมีการดำเนินการให้เพื่อความสะดวก และรวดเร็ว โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาได้เร็วๆนี้ และเมื่อได้รับการดำเนินการแล้วเสร็จ จนได้รับการรับรองจากมหาวิทยาลัยจะส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป แต่ทั้งนี้นักศึกษาจะต้องแจ้งชื่อนามสกุลตามรายละเอียดในหนังสือเดินทางให้ครบถ้วนถูกต้องก่อน พร้อมรายละเอียดด้านการศึกษาโดยให้สมาคมนักศึกษาไทยในซูดานเป็นหน่วยรวบรวมข้อมูลส่งต่อไปยังมหาวิทยาลัยอีกทั้งขณะนี้ ทางมหาวิทยาลัยได้มีการพิจารณาคอร์สเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียนสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาเพื่อให้สามารถ ศึกษาต่อผ่านระบบออนไลน์ได้ แต่ทั้งนี้จะต้องดูสถานการณ์ในประเทศซูดานด้วย ด้านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีกรมการแพทยสภากล่าวด้วยว่าการเรียนออนไลน์นั้นมองว่าไม่น่าจะตรงตามหลักสูตรเนื่องจากนักศึกษาสาขาแพทยศาสตร์จะต้องมีการฝึกอบรมร่วมกับคนไข้ตัวต่อตัวที่เป็นภาคปฏิบัตินอกเหนือจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว และระบบออนไลน์แต่ทั้งนี้จะต้องการ เทียบหลักสูตรกันก่อนว่าตรงกันมากน้อยแค่ไหน อีกทั้งอยากให้สบต.รวบรวมข้อมูลความต้องการของนักศึกษาเป็นรายบุคคล เพื่อมหาวิทยาลัยสามารถเข้าถึงตัวนักศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่นางสาวนูอานิดา อาแวกอแด นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาแพทยศาสตร์กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่รัฐบาลไทยกำลังหาแนวทางช่วยเหลือให้เพื่อให้สำเร็จการศึกษาตามที่หวังไว้ ซึ่งที่ผ่านมารู้สึกเป็นกังวลมากกลัวจะไม่มีที่เรียนและเรียนไม่จบ อีกทั้ง จะต้องเดินทางไปศึกษาต่อยังประเทศอื่น นอกจากซูดานจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ดังนั้นเรียนใกล้บ้านดีกว่า เพราะจะได้เดินทางสะดวกและดูแลคนที่บ้านด้วย เชื่อว่ารัฐบาลไทยจะเร่งดำเนินการอย่างสุดความสามารถและรวดเร็ว ในการนี้นายชนทันแสงพุ่มรองเลขาธิการสบตกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า สอบตจะรวบรวมข้อมูลของนักศึกษาเป็นรายบุคคล เพื่อนำเสนอไปยังแพทยสภาในการหารือแนวทางการช่วยเหลือนักศึกษาอย่างเร่งด่วน เพื่อให้นักศึกษากลุ่มนี้กลับมาเรียนได้ตามปกติจนสามารถสำเร็จการศึกษาได้ต่อไป สบตร่วมกับ สาธารณสุขระดมความเห็นขับเคลื่อนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยกระดับการศึกษาผลิตคนดีคนเก่งมีงานทำ วันนี้ ที่ห้องประชุมโรงแรมเซาเทิร์นวิวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยนายสุทินแก้วพนารองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลหน่วยงานด้านการศึกษาในพื้นที่และหน่วยงานส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยที่ประชุมมีการนำเสนอผลการระดมความคิดเห็นแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะประชุมรับฟังความเห็นเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา แบบโฟกัสกรุ๊ปหน้าโรงแรมเซาเทิร์นวิวใน 3 ประเด็นคือ เด็กและเยาวชนทุกคนต้องได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงเด็กและเยาวชนทั้งในระบบการศึกษาและนอกระบบการศึกษาที่สำเร็จการศึกษา มีโอกาสศึกษาต่อมีอาชีพมีงานทำ ประเด็นการศึกษาเพื่อสร้างสังคมสันติสุขโดยระดมความคิดเห็นในการจัดการศึกษาบนความหลากหลายของสังคมพหุวัฒนธรรม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้กับเยาวชน เลขาธิการสบตกล่าวตอนหนึ่งว่าการศึกษาเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงการพัฒนาทุกมิติหากเยาวชนได้รับการศึกษาดีตอบโจทย์ความเป็นของสังคมวิถีชีวิตและเศรษฐกิจก็จะส่งผลให้เยาวชนมีทักษะความรู้ นำไปสู่การสร้างอาชีพรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตแต่อย่างไรก็ตามการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แตกต่างจากพื้นที่อื่น โดยเป็นพื้นที่ที่นักเรียนไม่มีวันหยุดวันจันทร์ถึงศุกร์เรียนสามัญเสาร์อาทิตย์เรียนศาสนาตาดีกาเมื่อโตขึ้นอีกหน่อยเด็กกว่า 70% ในพื้นที่เลือกเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาซึ่งมีการสอนทั้งสามัญและวิชาศาสนาควบคู่กันส่วนที่เหลือมีเยาวชนเลือกเรียนโรงเรียนในสังกัดภาครัฐบางส่วนก็เลือกเรียนศาสนาในสถาบันปนเพียงอย่างเดียวซึ่งมีกว่า 507 แห่งในพื้นที่ อย่างไรก็ตาม ในอนาคตของการศึกษาในพื้นที่ทั้งโรงเรียนของรัฐเอกชนสถาบันปนอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษาเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการผลิตคนดีคนเก่งและมีงานทำเรียนแล้วต้องรู้ว่าจบแล้วจะไปไหนต่อมีงานรองรับหรือไม่ โดยที่ประชุมมีการนำเสนอโครงการต่างๆที่หนุนเสริม3ประเด็นของการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อาทิ โครงการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์หลักสูตรเข้มข้นและเตรียมการจัดตั้งโรงเรียนเทคโนโลยีและนวัตกรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การจัดตั้งสถาบันนานาชาติจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นต้นเพื่อส่งเสริมให้การจัดการศึกษาสามารถผลิตเยาวชนให้เป็นคนดีมีงานทำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หนุ่มหัวคิดใสนำเปลือกส้มโชกุนเบตงมาเป็นส่วนผสมผลิตคราฟต์เบียร์ยอดขายดีทั่วประเทศ เมื่อค่ำวานนี้ที่ร้านอาหารเล็กๆของอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีดราฟต์เบียร์ท้องถิ่นยี่ห้อสุดสยาม กำลังได้รับความนิยมสูงหลังจากมีการไปจำหน่ายเซาบาร์ชั้น 2 ตึกอนาคตใหม่ที่ตั้งของพรรคก้าวไกลที่กรุงเทพมหานคร อีกทั้งทางเพจพรรคก้าว ไกลยังได้โพสต์คลิปรัฐบาลก้าวไกลอนาคตสุราไทยต้องไม่เหมือนเดิมเป็นการบอกเล่าการเดินหน้าสุราก้าวไกลโชว์ศักยภาพท้องถิ่นโดยมีดราฟต์เบียร์ในพื้นที่อำเภอเบตงอยู่ในคลิปด้วย และมีการพูดถึงเป็นอย่างมากในสื่อสังคมออนไลน์ทำให้มียอดสั่งซื้อดราฟต์เบียร์ดังกล่าวจากทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง นายกมลกิวันธนีผู้ผลิตดราฟต์เบียร์เล่าว่าตนเปิดร้านอาหารและเครื่องดื่มในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและชื่นชอบการดื่มเบียร์จึงได้เริ่มศึกษาและลองผลิตเบียร์ไว้ดื่มกินเองในครัวเรือน โดยใช้วัตถุดิบหลัก4อย่างเท่านั้นในการผลิตดราฟต์เบียร์ดังได้แก่ข้าว ดอกฮอปยีสต์และน้ำก่อนที่จะให้กลุ่มเพื่อนได้ลิ้มลองรสชาติจนเป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนจึงได้ต่อยอด โดยการนำเอาเปลือกส้มโชกุนเบตงที่มีคุณภาพดีมาเป็นส่วนผสมเนื่องจากเปลือกผลส้มเมื่อสุกจะมีกลิ่นหอมฉุน จะทำให้ คราเบียร์ได้กลิ่นซิตรัสเป็นกลิ่นหอมธรรมชาติที่ได้จากเปลือกส้มโชกุนเบตงและมีรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆของส้ม ในคราเบียร์มีสีทองแดงเอกลักษณ์ต่างจากเบียร์อื่นเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ในพื้นที่และใช้ประโยชน์จากเปลือกส้มได้อย่างคุณค่า ซึ่งต่อไปอาจจะนำผลไม้พื้นบ้านทางใต้เรามาเป็นส่วนผสมในการผลิตคราฟต์เบียร์ต่อไปในอนาคต ซึ่งในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเรื่องวัตถุดิบมีทุกฤดูกาลผลผลิตพืชผักข้าวสามารถเอามาพัฒนาต่อยอดยกระดับได้และเชื่อว่าเรื่องของรสชาติสามารถเทียบกับระดับโลกได้อย่างแน่นอนไม่แพ้เบียร์จากเยอรมันและเบลเยียม นายกมลกล่าวอีกว่าหลังจากคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้พูดถึงสุราพื้นบ้านตามสื่อต่างๆทำให้เกิดกระแสดีขึ้นทำให้สุราพื้นบ้านขาดสต็อกรวมถึงดราฟต์เบียร์เบตงที่กำลังได้รับความ นิยมเป็นอย่างมากทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาต่างมาดื่มเบียร์ที่ร้านโดยทางร้านขายขวดละ180 บาทขนาด330 มิลลิลิตรและมียอดสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง ติดต่อมาทางเพจของร้านนอกจากนี้มีวางจำหน่ายตามร้านอาหารในเมืองเบตงและเมืองยะลาทั่วภาคใต้และประเทศไทย เบียร์ตัวนี้เกิดขึ้นมาจากโปรเจกต์ ส่วนหนึ่งของคณะก้าวหน้าหลังกรมสรรพสามิตออกกฎกระทรวงการผลิตสุราเน้นให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้บริโภคและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยมีผลบังคับใช้ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนในปีที่ผ่านมาซึ่งหากพรบสุราก้าวหน้ามีการเสนอผ่านในสภาได้ในอนาคตจะทำให้เกิดการสร้างงาน ขึ้น อีกมากมาย
มารถทำเบียร์ได้ ผมก็เลยลองจับวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบของเบตง วัตถุดิบดังที่สุดในผลไม้ที่เบตงปลูกอยู่ก็มันก็คือส้มโชกุนเราก็เลยเอาส้มโชกุนมา match ลงในเบียร์เพื่อเราจะได้ผมต้องการกลิ่นเปลือกส้มหรือเราเรียกว่าเป็นกลิ่น citrus เข้ามาทำให้เบียร์มันมีเอกลักษณ์มากขึ้นกว่าเบียร์ตัวอื่น แล้วก็มันเลยเป็นเบียร์ที่ได้เอกลักษณ์ของอำเภอเบตง แล้วก็เป็นผลไม้ที่เรายัดลงไปในขวดทำให้มันมีมูลค่าจาก ส้มเปลือกส้มที่ เขาทิ้งกัน เราสามารถเอามาทำเป็นประโยชน์ได้อีกขั้นหนึ่งครับก็เป็นตามข่าวเลยครับ ก็ พิธานทำนายกพิธานทำให้ โรงเหล้าพังไปละสต็อกหมด ตอนนี้หาเหล้า สุราชุมชนดื่มแทบจะไม่เหลือละ ตอนนี้พวกผมก็เป็นคิวต่อไปครับ ก็เป็นคราฟต์เบียร์ซึ่งตอนนี้ก็ขาย แทบไม่ทันครับ ก็ วันๆก็นั่งแต่รอรับลูกค้าไม่ว่าทางเพจบ้างหรือโทรศัพท์บ้าง ครับ นักท่องเที่ยวไทยก็ผมว่า feedback ดีเลยครับ เพราะมันเป็นเบียร์ประจำมาจังหวัดยะลา แล้วก็ถ้าเป็น นักท่องเที่ยวชาวมาเลก็มันเป็นอะไรที่เกินคาดนะครับ กับอำเภอเล็กๆ ที่อยู่ใต้สุดสยามกับมีเบียร์เป็นของตัวเองเรามีเบียร์ประจำจังหวัดเรามีเบียร์ประจำอำเภอ ซึ่งผมว่ามันเป็นจุดขายที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวคนมาเลซึ่ง มันจะประหลาดมากแล้วผมว่ามันเป็นผลดีสำหรับเบตงจังหวัด สำหรับจังหวัดยะลาหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเราอะครับ ที่เรามีเบียร์ท้องถิ่นของเราเอง แล้วก็เป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวเขาได้ชิม แล้วก็เขาเรียกว่าได้มาว้าวกับ เมืองเล็กๆที่มีเบียร์เป็นของตัวเอง ถ้าพรบสุราก้าวหน้าผ่านก็ดีครับ เพราะคราวที่แล้วที่อยู่ในสภาขาดไปแค่2เสียง ถ้าเกิดคราวนี้ได้ผ่านก็ผมว่ามันก็จะมีการเกิดงานได้อีกเยอะครับ จะมีเบียร์เป็นของคนไทย หรือว่าเบียร์ประจำทุกอำเภอเรา ผมว่าอาจจะมีเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นที่กำลังจะตามออกมาครับ มันไม่ใช่เฉพาะเบตงที่นักท่องเที่ยวจะว้าวผมว่าทุกอำเภอหรือทุกจังหวัด ก็ควรจะมีเครื่องดื่มของตัวเองได้ เกิดแบรนด์ขึ้นมาเป็นแบรนด์คนไทยได้จริงๆ ผมว่าประเทศไทยก็ไม่น้อยหน้าเยอรมันหรือว่าเบลเยียม
Sometimes
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ออกอากาศเวลา 5 นาฬิกา ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และเป็นฝนหนักบางแห่งทางตอนบนของภาคขอให้ประชาชนระมัดระวังที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ส่วนชาวเรือขอให้ระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองโดยบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆกับฝนฟ้าคะนอง170ของพื้นที่และมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปลมตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรพยากรณ์อากาศรายจังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้จังหวัดปัตตานีมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอเมืองหนองจิกโคกโพและแม่ลานและยะลังลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรจังหวัดยะลามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอกาบางยะหาทันโตและอำเภอเบตงลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดนราธิวาสมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอรือสอศรีสาครจะแนะและสุขิรินลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร